ภารกิจ
ภารกิจตามหาร้านก๋วยเตี๋ยว
ตาม หาร้านเฟ
<laughs>
อย่างหาร้านเฟอครับ
เจอแล้ว
อันนี้
ร้านเฟอน้ำตกแม่น้อย
ร้านเฟอ น้ำตกแม่น้อยเนาะ
เข้าเลย
อ๋อ เข้าเลย โอ้ คนหลาย คนหลายแต่สัตว์ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำเฟอ ไป
เอาน้ำตกหรือน้ำใส มีน้ำตก
เออ มีแต่น้ำตกเด้ โอ้ น้ำตก อันนี้ครับ
น้ำตกสองถ้วย
เอาเส้นน้อย
30 ก็ได้เนาะ
เออ เอา 30 อัน 30 สิได้หลายกว่าเด้เนาะ
ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่เนาะ เอาถ้วยใหญ่เลยจ้ะ
ของเฮา โอ้ ของเฮาเอาซี้นสด
ซี้น
จะซี้นสด
โดย ของ
เอาได้
รวมเลย
เอารวมเบิดอันนี้
อันนะ
ไป โอ้ เบิ่งได้น้ำซุป ปลา มันเข้มข้นเลยครับ สวดปุดๆ โอ้ อันนั้นมันต้มหรือสมัยค่ะ ต้มอยู่นะ กำลังหลายครับ มาช่วงเที่ยงครับ มาช่วงเที่ยงคนเต็มร้านเลย
ลูกเพชรเต็มหม้อเลย
ป้ากินไปได้ปะเนี่ย <laughs> เสาเพชรส่ำใด เพชรเป็นหม้อเลยนะ เดี๋ยวครับ มาแล้ว ป้าถ้วยบักใหญ่เลยนะครับ เฝอนี่ถ้วยใหญ่ๆ เลย น้ำตก พิเศษ พิเศษมาเนี่ย โอ้ ดูดิครับ โอ้ หลายอยู่นะครับ เครื่องนอกในเนื้อ อันซี้นสดก็มี เนื้อสด เนื้อเอ็น เนื้อเปื่อย โอ้ หลายอยู่ครับ หลายๆ อยู่ครับ สิกินหมดบ่เนาะบัดนี้ ถ้วยใหญ่แท้ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน ยังต้องซิมน้ำซุปเบิ่งก่อน เดี๋ยวก็ซิมเบิ่งก่อนเนาะ ก่อนปรุงต้องซิมเบิ่งก่อนได้ เดี๋ยวมันสิเค็มสิหวานนะ ที่ก็พอดีเลย ตื่มซอสเนี่ยนะครับ พอดีเลย พอดีแล้ว บ่ต้องปรุงเลย
ตื่มซอสอีกจักหน่อย แซ่บเลยนะ
น้ำซุป นี่ น้ำซุปแซ่บแล้วครับ อันนี้เฝอเมืองท่าแขกครับ 35,000 นะ ถ้วยพิเศษ มา มา มาเด้อครับ กินเฟอครับ มื้อนี้กินเฟอ เฟอเมืองท่าแขกครับ เฟอน้ำตก เป็นดูเนื้อลวก ลวกกับจิ้มแจ่ว ครับ ถ้วยบักใหญ่ครับ จะกินหมดอยู่บ่ล่ะ <laughs> ตัวใหญ่เลย บัก จะคำก่อน พอดีเลยเนาะ ครับ มา มากินนำกันครับ ดู แซ่บบ่
โอ้ แซ่บ น้ำนัวขนาดเลย
น้ำเข้มข้นดีเนาะ เอาคน กินไปนำแล้วครับ คนครับ มืดฝน แป๊บเดียวครับ ว่านึกว่าสิบ่หมดนะนี่เนาะ มา
มันเป็นสิบ่หมด กินแล้วก็กันไปมันก็หมดแล้วเนาะ
หมดครับ หมด หมดครับ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ กิน
เออ 30,000 หารให้อีก 700